ขาดสติสัมปชัญญะ ในส่วนขาด นี่เองนะเหมือนกับขวดเปล่านะ หรือมันมีน้ำนิดหน่อย เราค่อยเติมให้เต็ม เอามา พูดแล้วพูดอีกพูดเรื่องว่าข้อสอบหลวงพ่อเทียนเทศมาว่า บอกเดิมมันน้ำเนี่ยมันมีเต็มขวดสมัยเมื่อเราเป็นเด็กวัยสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แต่น้ำในขวดที่เต็มเนี่ยมันไม่มี ไม่มีฝา ทุกครั้งเมื่อมันถูกกระทบมันก็ล้มถูกกระทบก็ล้มถูกกระทบก็ล้ม ล้มแล้วน้ำในขวดเนี่ยมันไหลไปหมดหรือมัน บางทีสติสัมปชัญญะมันมีอยู่นะ แต่ว่ามันหลวมๆอะ ถึงมัน มันไม่หลุดไปแต่น้ำก็ออกได้อยู่ นะ ทีนี้ ในการมันไหลออกแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้เติม มันก็ขาด บางครั้งเหลือนิดเดียว บางครั้งก็ได้เติมมาเก็บเต็มแต่เนื่องจากเราไม่ใส่ใจตัวนี้ ตัวที่ฝาปิดปิดแน่นบ้างไม่แน่นบ้าง นะ บางคนที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือ มันรั่ว ขวดมันรั่วมันอะไรมันถูกล้มบ่อยเข้ามันแตกมันรั่วมันร้าวอย่างเงี้ยน้ำก็ซึมออก กระทั่ง คนที่เราเห็นบางคนที่สติสัมปชัญญะบกพร่อง คือไม่เต็มเป็นโรคจิตโรคประสาทโรค ขาดสติอะไรแบบนั้น แต่ว่าแต่คนขาดแม้แต่อายุมากแล้วเนี่ยมันก็ไม่เต็มอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยจะทำให้ทุกครั้งที่มัน ล้มไปเนี่ย ถ้าหากว่าเราสติสัมปชัญญะตัวนี้มันยังไม่เต็ม สติไอ้ตัวสติสัมปชัญญะตัวนี้ มันยังไม่แน่น แต่ไอ้สภาวะข้างในสภาวะที่เป็น ตัวรู้ที่สมบูรณ์ที่เรียกว่าญาณปัญญาอยู่ข้างในแต่มีตัวสติเนี้ยเป็นตัวคุม เติมหรือตัวกั้นไม่ให้ตัวนั้นมันหมดตัวญาณปัญญาที่มันอยู่ในเนี่ย ดังนั้นเพียงแต่ว่าเราไปหาตัวนี้มาก่อนให้ได้ก่อนตัวแรก เมื่อหาตัวนี้ได้มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะ เสร็จสมบูรณ์ก็ต้องคอยมาใช้เปิดปิดทุกครั้งต้องสำรวจทุกครั้งว่ามันแน่น ดีไหมเผื่อมันล้มทุกครั้งเนี่ย มันก็จะ ไม่หลุดออกไปเพราะฉะนั้นตัวตัวที่ ทำให้ตัวนี้มันแน่นหมายความว่ามันจะต้องมี อะไรมาล็อก ตัวเกลียวนะเกลียวเดียวไม่พอสองเกลียวก็ยังไม่อยู่ต้องมีสามเกลียว นั่นหมายความว่า ตัวล็อกเนี่ย เมื่อเราขาดเราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเราจะต้องมาหาตัว เกลียวล็อกเนี่ยตัวสร้างเกลียวล็อกตัวสร้างศีล เกลียวที่หนึ่งเกลียวที่สองคือสมาธิเกลียวที่สามคือปัญญา เราหมุนไปมันล็อกที่ศีลล็อกที่สมาธิล็อกที่ปัญญาแน่น นะ ทีนี้ถ้าหากเราจะใช้แต่ละครั้งเราก็เปิดออกมาได้ บางครั้งเราจะเป็นต้องใช้ปัญญาในการทำงาน ใช้ปัญญาในแก้แก้ปัญหาแล้วก็เปิดตัวนี้ออกมา แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ สติไม่ได้เปิดทิ้งไป เมื่อใช้บางครั้งเราใช้ความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เสร็จนะ จบ จบก็คือปิด หมายความว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราคิดเรียบร้อยจบแล้วคือจบมันไม่ได้คิดต่อ ถ้าไม่มันคิดต่อหมายความว่าเราลืมอะไร ลืมปิด นะเพราะนั้นมีอะไรมาชนลงเพราะ ขวดเนี่ยหรือรูปนามของเรามี วัตถุที่จะมาชนถึงหกอย่าง ทุกๆครั้ง มีอะไรบ้าง อ่ารูปมาชน เสียงได้ยินเสียงชอบไม่ชอบล้มไปละ กลิ่นชอบไม่ชอบล้ม อ่ารสชอบไม่ชอบล้มอีก สัมผัสชอบไม่ชอบล้มอีกอารมณ์ชอบไม่ชอบล้มอีกไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้าย ล้มซ้ายหมายถึงไปอดีต ล้มขวาหมายถึงไปอนาคต นะมันก็แกว่งอยู่อย่างนี้แล้ว ถ้ามันตัวนี้มันหลุดหลุดปิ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 ดเปิดเปิดไอ้ตัว ปัญญาสภาวะญาณปัญญาก็ต้องซึมต้องรั่วไปแล้วก็ต้องเติม เรื่อยๆอันนี้คือหลัก ที่หลวงพ่อเทียนให้ตอนนั้นมันจำมาใช้ได้ตลอดเลยนะ ให้อุบายทำครั้งนั้นนะชัด เราก็คอยเอาตัวนี้มาคอยระลึกแล้วก็คอยเติมเต็ม ทุกครั้งที่เราทำอะไรลงไป ดูเป็นคำตอบที่ที่ชัดเจนและสากลมากแล้วทุกคนทำได้ เพราะนั้นเบื้องแรกที่สุดเนี่ย โดย ญาณปัญญาที่เป็นส่วนพื้นฐานของคนที่มันมีอยู่แล้วที่มันไม่เต็มเนี่ยเป็น ญาณปัญญาที่เกิดโดยสัญชาตญาณ แต่การที่เราเติมเต็มให้สมบูรณ์มันก็เป็นเป็นปัญญาญาณ ถ้ามันเหลือต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พระโสดาบัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระสกิทาคามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พระอนาคามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระอรหันต์อย่างเงี้ยสมมุตินะ นี่เราจะเติมในระดับไหนเติมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมห้าสิบเปอร์เซ็นต์เติมแปดสิบเปอร์เซ็นต์เติมร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะทีนี้เมื่อเต็มแล้วเราจะกินจะอยู่จะใช้เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆแต่ใช้แล้วก็ต้องเติมใช้แล้วก็ต้องเติม การปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน แต่ว่ามัน ถ้าหาก ไอตัวอะไรนะตัวปรมัตถ์ของเรายังไม่สมบูรณ์ นะมัน ต้องคอยเติมอยู่เรื่อยแต่ถ้าหากปรมัตถ์สมบูรณ์หมายความว่าเราใช้ไปเท่าไหร่มันก็จะเติมอัพขึ้นมาเอง โดยอัตโนมัตินะคือหมายความว่ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่มีการตามรู้อยู่โดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวเราตามรู้มันก็เป็นการเติมละ เติมเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าเออถ้ามันแล้วเมื่อไหร่มันจะเต็ม ถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็จะรู้เองเหมือนเราทานข้าว ถ้าอิ่มเมื่อไหร่เราจะรู้เอง นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาระที่เราปฏิบัติก็เพื่อ ทุกครั้งที่เรา เราทำอะไรไป เราคิดไปกลับมารู้เติม หมายความขวดล้ม ฝามันหลุดไป เติม แล้วก็ปิดไว้ นะ นั่นหมายความว่าเราทำอะไรก็ดีพูดอะไรคิดอะไร จบแล้วคือจบไม่ได้ให้ปล่อยความคิดลื่นไหลปรุงแต่งต่อแต่เมื่อความจำเป็นเกิดขึ้นต้องใช้ความคิดอีกก็คือใช้ ก็เปิดฝาใช้ นะแต่ส่วนใหญ่ เรายังไม่ได้ทันใช้ มันก็คิดไปละ นะ หรือใช้เสร็จแล้วกายวาจาใช้เสร็จแล้วก็คิดต่อมันไม่จบเป็นตัวนี้แหละหมายความมันรั่วไหลเนื่องจากตัวนี้มันไม่แน่นนะ มันไม่แน่น ทุกครั้งเวลาเราขันเนี่ยเราต้องสำรวจว่าแน่นหรือไม่แน่น ถ้าไม่แน่นเอาน้ำออกหยด ปิดมาขัน ซึ่งมัน เป็นคำตอบที่หายสงสัยนะ แต่ในวิธีหลักการก็คือ หนึ่งเราจะต้องมีศรัทธา พอใจ ที่จะต้องทำเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด ไม่ท้อไม่ถอยไม่เบื่อไม่หน่าย มีความรักมีฉันทะมีความฝักใฝ่อยากทำอยู่เสมอ อันที่สองต้อง ลงมือทำได้เรื่อยๆไม่ว่าผลัดวันประกันพรุ่งนึกขึ้นไหนทำได้ตอนไหนก็ ทำตอนนั้นเลยนะตื่นมาก็เริ่มทำเรื่องนี้ไปเรื่อยในขณะที่ทำเราก็ได้ เสวย มรรคผลไปด้วย ถึงมันจะไม่เต็มเราก็ได้ใช้ได้สอยไปด้วยในช่วงที่เราปฏิบัติชีวิต ของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเรื่อยๆถึงแม้เราจะไม่บรรลุธรรมขั้นใดแต่ชีวิตของเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตดีขึ้น เรื่อยๆเหมือนต้นไม้ที่ปลูกแล้วถึงแม้ว่าดอกผลมันยังไม่ออกมันยังไม่เป็นแต่เราก็ได้อาศัยลมอาศัยเงาอาศัย ใบได้กินบางอย่างเช่นใบ ผักใบหญ้าบางอย่างที่เราได้อาศัยกิน นะเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆได้ร่มได้เงามัน ดังนั้นเองการปฏิบัติมันก็ได้ผลตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่ได้ผลที่ยังไม่เป็น มรรคผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผลจากส่วนที่เราได้จากส่วน ผลพลอยได้มันทำไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นเอง การที่เรา ได้มามีโอกาสทำอย่างนี้ก็ถือว่าเราโชคดีที่สุดละ แต่ว่ายังที่สุดแบบไหนในสุดระดับไหนเนี่ยเราก็ ต้องดูว่าเรามันหมดทุกข์โดยสิ้นเชิง หรือไม่นะทุกข์ทางกายต้องบำบัดทุกข์ทางใจต้อง ดับให้สิ้นนะ เพราะว่าทุกข์ทางกายนั้นมันมีอยู่โดยธรรมชาติของไตรลักษณ์ของมัน แต่ทุกข์ทางใจนั้นเราดับ ตัดขาด จากกฎไตรลักษณ์ได้เพราะเปลี่ยนให้เป็นไตรสิกขา คือเปลี่ยนเป็นศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นะ เพราะนั้นเองในปัจจุบันเนี่ยยิ่งวิทยาศาสตร์มันเจริญอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องไม่ยากเพราะมันมีตัวอย่างมีหลักการ ให้เห็นอยู่เสมอถ้าการ เห็นธรรมรูปธรรมรูปธรรมนามธรรมมันก็ไปเห็นกลไกของ หลักวิทยาศาสตร์ที่ออกมาในรูปธรรมที่เราเห็นทุกวันมันก็ยิ่งเห็นรูปมาธรรมเห็นวิถีธรรมที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ที่จะทำให้เราตระหนักรู้และระมัดระวังเพราะเห็นตัวอย่างต่างๆนะเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นภัยพิบัติเห็นความทุกข์ ที่คนอื่นที่เขาไม่ได้ฝึกฝนเนี่ยเห็นชัดเจน เห็นคนฝึกคนปฏิบัติที่ขาดสติสัมยาได้รับความวิบัติเสียหายได้รับความเดือดร้อนอย่างไรก็มีตัวอย่างให้เราเห็นมากมาย นะ แต่หากว่าเราไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมหรือไม่ได้รูปธรรมนามธรรม ถึงแม้ว่าความวิบัติเสียหายความทุกข์ที่เกิด อย่างต่อหน้าของเราทุกวี่ทุกวันเราก็ไม่ได้สติเพราะไม่รู้จักน้อมเข้ามาสู่ กายสู่ใจของตัวเองเราก็ยังใช้ชีวิตแบบไม่มีสติอยู่นั่นเอง ดังนั้นเอง การเข้าร่วมกิจกรรมการเจริญสติจึงเป็นความจำเป็นเบื้องต้นเพื่อให้ได้ดวงตาเห็นธรรม เพื่อให้ได้รู้จักน้อมธรรมเข้ามาสอนตนเท่านั้นเอง นะหลังจากที่เราได้ดวงตาเห็นธรรมหรือได้รู้จักน้อมธรรมเข้ามาสู่ตนน้อมตนไปสู่ธรรมเป็นแล้วเนี่ย มันก็ ไม่ยากแล้วมันก็เดินทางได้ละเดินทางได้เรื่อยๆ นะมันจะไปถึงเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าบอกไม่เกินเจ็ดปีอย่างช้า อย่างเร็วที่สุดไม่เกินเจ็ดวันนะ ท่านก็กำหนดเวลาเอาไว้ แต่ถ้าหากว่าหลักสูตรที่ท่านตรัสรู้มามันไม่แน่นอนเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดเวลาตายตัวซึ่ง การกำหนด การเข้าถึงสภาวะสมบูรณ์อย่างตายตัวอย่างนี้มันไม่มีในศาสนาอื่นนอกจากศาสนาของพระพุทธ พระพุทธเจ้าของเรานะ ดังนั้นเมื่อมันชัดเจนมีเหตุผลมี หลักฐานสนับสนุน ให้เห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้ความลังเลสงสัยเรา มันก็จะหมดไป นะ หมดไป แต่เราก็เพียงแต่ว่าเราเมื่อไหร่มันจะทำให้มันสมบูรณ์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัว อินทรีย์ตัวพละของเราคือตัวพละกำลังที่เราจะทำ ทั้งอินทรีย์พละ ทั้งศรัทธาพละวิริยะพละสติพละ สมาธิพละปัญญาพละศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราเนี่ยกำลังของทั้งห้าเนี่ยจะสมบูรณ์พร้อมเมื่อไหร่ นะเราก็เติมเต็มให้มันมี มากขึ้นเท่านั้นนะ อันนั้นก็จึงอยากจะให้เราไม่ต้องลังเลต่อไป แต่หาวิธีหาอุบายต่างๆที่จะทำให้ ตัวสติสัมยามัน เกิดอย่างไม่ขาดสายท่านใช้คำว่าต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ นะ ถ้ามันต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ได้เนี่ย มันก็ไวขึ้นนะเหมือนกับเรานั่งรถโซ่มันไม่หลุด โซ่ยังทำการต่อเนื่องรถมันก็สามารถถีบไปได้เรื่อยๆนะแต่ในกรณีที่มันไม่เป็นลูกโซ่คือโซ่มันหลุดเรื่อยๆพอไปหน่อยก็โซ่หลุดไปหน่อยก็โซ่หลุด มันก็จะ ช้า ช้าลงเรื่อยๆนะโซ่แต่ละห่วงโซ่ที่มันเกาะเนี่ยมันหลุดหรือมันหลุดเป็น ถ้าหากว่าห่วงโซ่มันหลุดแล้วมันขาดแต่หลุดหมายความว่าหลุดจาก วงจรของมันที่มันหมุนนะ อันนั้นคือหมายถึงว่าตัว <coughs> ตัวรู้ของเราเนี่ย มันหลุด แต่ไม่หมายความว่าเราไม่มีโอกาสทำอย่างนี้แล้วมันจะหลุดไม่ใช่อย่างนั้น แม้ว่าเรา เลิกจากกิจกรรมอันนี้ กิจกรรมต่อไปมันก็ต่อเนื่องกันไปตัวรู้ออกเดินออกจากที่นี่ กับเดินจงกรมอยู่ที่นี่ ถ้าเราตามรู้อยู่มันก็มีค่าเท่ากัน เหมือนเดินไปไหนก็เหมือนเดินจงกรม นะเวลายกมือที่นี่ เราไปยกถ้วยยกชามยกสิ่งยกของ มันก็ไม่ได้ต่างกันในแง่ของการกระทำ แต่แง่ของคุณภาพตัวรู้ตัวนี้มันจะสืบต่อ สืบต่อไปถึงตัวรู้ตัวนั้นหรือไม่นี่คือ นะการทำงานทั้งวันกับการมานั่งปฏิบัติที่นี่ทั้งวันในแง่ของ พฤติกรรมเราไม่ได้ต่างกันแต่แง่ของคุณภาพของตัวรู้มัน ตรงนั้นเองหมายถึงความต่อเนื่องของตัวรู้สึก จากสิ่งที่เรามานั่งทำอันนี้แล้วก็ไปนั่งทำอย่างอื่นมันรู้กันไปเรื่อยๆวันนี้มีอยู่คนหนึ่งถามบอกว่าเอ๊ะเราตั้งใจปฏิบัติที่เนี่ยมันไม่มีอะไรมากระทบกระทั่ง ให้ล้มเนี่ยมันก็กำหนดได้สบาย แต่ออกไปมันโดนการกระทบหลายๆอย่างเนี่ย มันจะ ทำอย่างไรตัวรู้ถึงจะต่อเนื่องได้ มาให้จิตมันมันล้มอ่ะนะ มาก็บอกว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยถ้าหากว่ามันไม่หยั่งรากลึกลงไปเนี่ย เขาปลูกใหม่ๆเขาก็จะมีไม้ดาม หรือล้อมรั้วเอาไว้หรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่เขายกมาปลูกทั้งต้นเขาก็ทำ ไม้ค้ำรอบต้นเลยใช่ไหมกว่ามันจะติด ฉันใดก็ดีเรามาปฏิบัติใหม่ๆได้กลับไปทำการทำงานเราก็ต้องมีไม้ดามมีสิ่งที่จะมาล้อมเอาไว้ขึงเอาไว้ ค้ำเอาไว้เพื่อมีอะไรมากระทบกระแทกแล้วไม่ให้ต้นมันกระเทือนถ้าต้นมันกระเทือนแล้วรากมันหลุดมันก็เฉา เพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเราเห็นใช่ไหมย้ายต้นไม้ต้นนู้นใหญ่ขนาด ไหนเอามาปลูกก็มันก็ยังติดอยู่ ถ้าเป็นความจริงก็ว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราจะมาอายุเท่าใดก็ได้แต่ว่ารู้จักว่ามาปฏิบัติแล้วเราก็ต้องมีสิ่ง support สิ่งสนับสนุนไม่ให้มันหลุดได้ง่ายไม่ให้มันล้มได้ง่าย นั่นหมายความเราต้องรู้จักระวังสังวร ตัวสังวร ในที่นี้ท่าน ใช้คำว่าหนึ่งอินทรีย์สังวรคือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจให้มัน สำรวมระวังไว้หน่อยหนึ่งเมื่อก่อนหมายความว่ามีอะไรก็ตอบสนองทำตามไปโดยที่ไม่ระวัง อันที่สองปาฏิโมกขสังวรนะหมายถึงว่าคำสอนคำเตือนคำบอกใดๆที่เราได้รับยินรับฟังมาเนี่ยเอามาระลึกนึกคิดมาเตือนใจตัวเองเรื่อยๆ ก็จะทำอย่างไม่ให้ประมาทขาดสติแล้วก็หาสิ่งนั้น มาคอยเตือนใจคำสอนของครูบาอาจารย์ของ หนังสือของรายการต่างๆที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เราก็ควรที่จะจำมาใช้ เรียกว่าอินทรีย์สังวรปาฏิโมกขสังวร อันที่สาม ปัจจยสันนิสิตศีล การบริโภคปัจจัยสี่ของเราเนี่ยการนุ่งห่มเสื้อผ้าที่เราว่าด้วยอีบทย่อยมาวันก่อนนะ ให้ พิจารณา ถึงโทษถึงคุณของมัน ว่าสิ่งไหนมันมีคุณสิ่งนั้นก็มีโทษ ถ้าอันไหนที่มันพอดีมันก็มีคุณถ้ามันเกินพอดีมันก็มีโทษมันขาดก็มีโทษมันเกินก็มีโทษถ้าพอดีมันมีคุณ ดังนั้นวัตถุปัจจัยสี่มันพร้อมที่จะขาดจะเกินได้ตลอดเวลาถ้าขาดความระมัดระวังท่านจึงให้พิจารณาในการบริโภคการใช้สอยเสื้อผ้าการทานอาหารการที่อยู่อาศัยการ รักษาสุขภาพ นะท่านให้ดูแลทั้งสี่เรื่องนี้เป็นหลัก นะ เรียกว่า อภิณหปัจจเวกพิจารณาว่าอาหารเราทานเราก็พิจารณา นะ นุ่งห่มเสื้อผ้าก็พิจารณาก็คือการ มีสติสัมปชัญญะนั่นเองเพื่อไม่ให้เกินพอดีและเพื่อไม่ให้ขาด นะ อันที่สี่ท่านใช้คำว่าชาคะริยานุโยค ปรารภความเพียรเป็นประจำบางครั้งเวลามันว่างจากกิจการงานแล้วก็มานั่งทำในรูปแบบ ข้อที่สี่นี้สำคัญ นะหมายความว่าถ้าเราออกไปแล้วเราก็จะไปทำนอกรูปแบบทั้งหมดเลยโดยไม่ทำในรูปแบบเลยเนี่ย ถือว่าประมาท นะถ้าใช้คำว่าชาคะริยานุโยค นะทั้งสี่ข้อเนี่ยคือไม้ค้ำไม้หลักไม้ยันและไม้ล้อมที่จะไม่ให้มันล้ม หนึ่งคือระวัง การตอบสนองต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบ อย่าให้ตอบสนองไวเกินไปรู้จักยั้งเสียบ้าง สอง น้อมนำเอาคำสอนคำเตือน อะไรต่างๆที่เราไปอบรมไปศึกษามาเนี่ยเอามาใช้มาฝึกมาฝนมาฟัง อันนี้เราก็มีสนับสนุนตอนหลังมาเอามาก็มาทำแฟลชไดรฟ์เมื่อก่อนเราทำซีดี นะรุ่นนี้ไม่รู้ใครต้องการบ้างถ้าใครก็ต้องการมาบอกคุณกุ้ง คุณกุ้งจะคนรวบรวมคนไหนที่มีแฟลชไดรฟ์มาแล้วก็เอามา ไม่ต้องได้ซื้อใหม่ ท่านเอฟก็จะเอา วิดีโอหลวงพ่อเทียนบ้างของหลวงพ่อบ้างของ คำบรรยายหลวงพ่อเทียนบ้างหลวงพ่อบ้างเอาไปลงไว้คนไหนมีแฟลชไดรฟ์ก็มาไว้ไม่ต้องซื้อ แต่คนไหนไม่มีแฟลชไดรฟ์ก็เตรียมไว้ให้อันนั้นก็ต้องซื้อ นะ เมื่อก่อนแจกฟรี แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหมดตังค์แล้วไม่ได้แจกแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาตังค์ที่โยมให้มาเอาไปซื้อมาทำ เดี๋ยวนี้เราใช้ไว้เออคุณเอามาก่อนแล้วกันถ้าหากว่าได้ตังค์แล้วเอาไปใส่แทน รวบรวมของเราไปซื้อมาไม่ทันเวลานะพรุ่งนี้ ให้ทำเพราะนั้น คืนนี้ถ้าหากว่าใครต้องการก็บอกกุ้งรวบรวมว่าได้กี่คนคนไหนที่มีแฟลชไดรฟ์อยู่แล้วก็ที่ได้จากงานอื่นมาก็เอาแฟลชไดรฟ์เก่านั่นแหละกลับมาใช้แหละไหนก็ลบของเก่าทิ้งเอานี่ใส่เข้าไปแทน มีแปดกิกบ้างสิบหกกิกบ้างอันนี้ก็เรียกว่าคำ สอนคำเตือนบางคนก็ใส่หูฟังทั้งวันเลยทำงานก็ฟังไปเลย มันก็ดีไปอย่างไม่ขาดนะไม่ขาดสิ่งเตือน แต่ว่าไปติดสิ่งนั้นโดยไม่ยอมทำก็ไม่ถูกละ นะ ชากริโยทั้งสามสี่อย่างนี่นะจำได้นะ ว่าหนึ่งคือระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจสอง เอาคำอบรมตักเตือนสั่งสอนไปฟังไป เตือนใจอยู่เสมอสามพิจารณาปัจจัยสี่ให้มัน รู้โทษรู้คุณรู้พอดี สี่ก็ปรารภความเพียรทำความ ความเพียรอยู่ ในบางครั้งเวลา เรามีเวลาเช้าชั่วโมงหนึ่งเย็นชั่วโมงหนึ่งหรือบางทีวันหยุดวันหยุดวันศาสตร์เราไม่ได้ไปจอยคอร์สที่ไหนแล้วก็เก็บอารมณ์ของเราที่บ้าน โยมต่างประเทศที่อย่างยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาเก็บอารมณ์ที่บ้าน เวลา เสร็จคอร์สเขาก็ส่งอารมณ์ ก็โทรมาเออเป็นอย่างนี้เป็นยังไงไง ก็ถามมาแล้วก็ใครเป็นหัวหน้าภาวนาเอาว่านคนนั้นมาเพราะคนนั้นก็ทำหน้าที่สอบอารมณ์ดูแลด้วย พอมาไปทำอยู่อเมริกาเกือบยี่สิบปีเนี่ยก็จะมีกลุ่มแล้วก็มีหัวหน้ากลุ่ม เขาก็ คนไหนที่นำได้คนไหนที่ขยันทำทำได้ดีกว่าเพื่อนเข้าใจดีกว่าเพื่อนก็ยกเป็นหัวหน้ากลุ่ม เขาไม่มีการมาอิจฉาตาร้อนเบียดเบียนกัน เหมือนบางแห่งไม่ใช่งั้นคนไหนเก่งคนไหนดีคนไหนตั้งใจก็ยกให้ไปคุณทำหน้าที่นี้นะ เวลาฉันปฏิบัติแล้วขัดข้องอย่างฉันจะมาถามคุณ คนนี้หมายความว่าคนที่เขายกหัวหน้ากลุ่มคนนั้นขยันกว่าเพื่อนทำดีเข้าใจถูกดีกว่าเพื่อน เอามาก็ได้อาศัยกลุ่มเหล่านี้เวลาจะไปเปิดอบรมที่นู่นพวกนี้เขาออกแกไหนเขาจัดไว้รอแล้วเอามาไปก็เปิดอบรมไม่ต้องไปหาข้าวหาน้ำหาที่หาทางหาอะไรไม่ต้องทางนู้นเขาจัดเตรียมเรียบร้อยมาก็ไปอบรมเท่านั้นเอง ปีนี้อบรมตรงนี้นะหลวงพ่อปีนี้ตรงนี้นะปีนี้ตรงนี้นะแล้วก็ไปเนี่ยก็เขาเรียกหัวหน้าผู้นำในกลุ่มนะ แต่ประเทศไทยนี่สร้างยากเพราะ ประเทศไทยนี่มีแต่ผู้นำไม่มีผู้ตามเหมือนกัน <laughs> ไอ้นี่ก็จะนำไอ้นั่นก็จะนำแข่งกันนำคนไหนได้นำก็ก็อิจฉาเลื่อยขาก็อีกันเลื่อยไปอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยประเทศไทยมันก็เลยทำให้ประโยชน์ทางด้านนี้มันยากนะ ถ้าคนไม่เก่งจริงๆก็ยากเหมือนกัน ดังนั้นอันนี้ก็ ขอฝากเอาไว้ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเก็บอารมณ์จริงนะ วันนี้ลองลองดูนะทดสอบดูใช่ไหมเป็นไงพอไหวไหม พรุ่งนี้สลับกัน หมายความว่าช่วงเช้า ถึงเพล ให้เก็บอยู่ที่กุฏิ แต่หลังเพลมาแล้วถึงเย็นให้มาเก็บที่นี่ พอดูสถานการณ์แล้วเนี่ยพอช่วงบ่ายเนี่ยไปไม่เป็น ไม่เป็นขบวนแล้วนะเต้นออกห้องกัน สู้ไม่ไหวสู้ร้อนไม่ไหว พรุ่งนี้งั้นพรุ่งนี้มานั่งในห้องแอร์เฉยเลยนะแต่ว่าจะต้องอาจจะได้เข้มกว่าในห้องนะ ก็ลองดูบางทีอาจจะสลับกัน นะ เพื่อที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดในการมา ก็คือพยายามที่จะทำให้ ตัวความรู้สึกตัวนี้มันถูกต้องและต่อเนื่อง วันนี้มีหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาดีๆเข้าไปเข้าคอร์สของอาจารย์ในสายงานเราคุณเข้าไปนานเขาตั้งใจจริงจังมาก พอจริงจังแล้วปรากฏว่ามันเครียด เครียดแล้วก็มีผลต่อ ระบบประสาทนอนไม่หลับหน้าตาทำท่าจะบิดจะเบี้ยวประสาทมันตึงอ่ะ ก็เลยต้องมาแก้กันเอาคุณไปทำอย่างไรมา คุณตั้งใจมากเกินไป อันนี้ระบบการทำก็ บางที ไปทำเอาเองเอาอาจารย์นั้นมาฟังอาจารย์นี้มาฟังมันก็ปนอาจารย์ก็ตีกันมั่วเลยทีนี้ <laughs> ฟังหลายอาจารย์ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาเรามาเก็บ ปฏิบัติเราก็เลยเก็บโทรศัพท์เอาไว้นะเพื่อที่จะให้ให้เอาอาจารย์เดียวนี่ก่อนอย่าเพิ่งเราอาจารย์เดี๋ยวมันจะตีแต่กลับไปแล้วถ้าไปฟังอาจารย์นั้นก็ไปรับผิดชอบเอาเองก็แล้วก็เป็นอะไรขึ้นมาข้าพเจ้าไม่รับไม่ขอรับประกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังเอาเอง เพราะนั้นตกลงว่าเดี๋ยวใครต้องการ แฮนดี้ไดซีวานี่นะ เสียงบรรยายต่างก็บอกคุณกุ้งคนไหนมีของเก่าเราเอามา ลบของเก่าทิ้งแล้วเอาใส่เข้าไปแทนนะ โอเคก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจที่เราจะต้องบำเพ็ญเต็มที่กันอีกพรุ่งนี้หนึ่งวันเป็นวันตัดสิน เพื่อที่เราจะได้เข้าใจถูกหรือผิดและเข้าใจก้าวหน้าไปแค่ไหน ก็ขอให้เราตั้งใจประคับประคองตัวรู้ต่อเนื่อง ไปให้ถึงที่สุดด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด